문자 뽕뽕.
นั่นย่องสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fair and Fun Channel วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาหาคอย วันละ หนึ่งพัน คอยนะคะ อย่างเริ่มแรกเลยก็ไปทำ quest ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมด สองพัน นะคะ สองพันเก้า อืม แล้วอันนี้เราก็ทำไปแล้วนะคะ ก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้ทำ แล้วก็รับไปทีรางวัลเลยนะโอเค ก็ทำการได้รับหมดแล้วนะ อันนี้ก็ใช้ดวงเยอะเหมือนกันนะนี่ก็เสี่ยงดวงเหมือนกันนะคะ อันนี้ถ้าไม่ได้เขาก็จะมีเงินเล็กๆน้อยๆให้นะ เช่นแบบนี้ เขาก็จะให้แล้วก็มาล้างอันนี้ให้หมดนะคะ ถ้าอันนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ นี่แหละก็คือวิธีที่สอง แล้วก็วิธีสุดท้ายคือไปเล่นในแมปนะคะ อยากบอกว่าแมปแล้วแมปเนี่ยเราก็จะมาทำอีก อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ได้เงิน หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ สองพัน แล้วนี่มันก็ สามพัน แล้วนะคะ เออ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เออ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้เราก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย